อาหารใต้สไตล์โชเล่แกงส้มปูไข่
เล่นมันขี้หนู อันดับแรกเมื่อแม่ค้าทำให้น้องปูหลับแล้ว เราก็มา
ด้วยการตำหรือจิ้มเครื่องแกงกะทิได้นะคะ มีดีปลีแห้ง ดีปลีสด หัวหอม หัวเทียม ขี้มิ้น ไพรหรือตะไคร้ และพริกไทยดำ แล้วก็ทิ่มหรือว่าตำค่ะ
ไฟ ตั้งกระทะ
แล้วปิดฝามีไว้ รอให้มันขี้หนูสุก หัวมันขี้หนูสุกแล้วก็ปรุง ใส่เกลือ ใส่น้ำตาล
แล้วก็ชิม อืม
ร่อย
อร่อยแล้วก็ใส่ปูไข่
ถึงเวลากินครับพี่น้อง อันดับแรก จำไว้นะครับหนู
น้องๆก่อนจะกินอาหารทุกครั้งไม่ว่าจะเปิดมือหรือว่ากินช้อน
ต้องล้างมือให้สะอาด จำไว้นะครับ เด็กดีเด็ก
พ่อเอาสตอดองด้วย
โอ้ยขอบคุณครับ
สุขสันต์วันพ่อนะคะพ่อ
จ้าขอบใจมากลูก
ค่ะสุขภาพแข็งแรงนะคะ
ที่